โอ้ย
ตกใจเลยเตอร์ดูสิ เฮ้ย ไปดูสิ อ้าว อันนี้ ของปลอมหรือของจริงลูก อะไรลูก แม่ให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ขนาดนี้ก็ไม่กล้าเข้าไปแล้วขนาดเนี้ย โอ้
Kopcoor Family.
พีเตอร์สวัสดีครับนี่พาเด็กๆนะครับมาเที่ยว ห้างรอยัลการ์เด้นพลาซ่าพัทยา จังหวัดชลบุรี แล้วขึ้นไปแล้ว เฮ้ยพี่เตอร์ อะไรอ่ะ มีตัวมีแม่มดมาต้อนรับเราด้วย อุโมงค์ผีนะครับเนี่ยอุโมงค์ผีเฮ้ย ตอนเข้ามาจะมีหัวกะโหลกด้วยเนี่ยเพื่อนๆโอ้โห
คอปเตอร์กลัวไหม
อันนี้คืออุโมงค์ผีนะครับเนี่ย
คอปเตอร์ลองเอามือจับดิ
อุโมงค์ผีกล้าไหมจับหัวกะโหลกสิ
อันนี้เป็นบ้าน แม่มดบ้านแม่มด
อันนี้บ้านแม่มดเหรอ โอ้ยบ้านแม่มดทำไมมันเล็กจัง โอ้ย โอ้อุโมงค์ผีนะครับเนี่ย พี่คอปเตอร์อันนี้อะไรเนี่ย ไปดูสิ เฮ้ยข้างบนนู่น เจ้าของเห็นไหม <laughs> เป็นไงกลัวไหมลูกกลัวไหม กลัวไหม
ไม่คนมาดู
อะไรนะ นี่ไง อันนี้เขาเฝ้าบ้านเขาอยู่เนี่ย ว้าโอ้โหมีการเข้าเลือดอยู่ข้างล่าง ไม่มีเท้าเลย ส่วนขาไม่มี ไปกันต่อไปตรงไหนเนี่ย พี่เตอร์ดูนู่นสิ เอาเรามาเจออะไรเนี่ย
มาถ่ายรูปได้เลย
มาถ่ายรูปสิ <laughs> ดูหน้าผู้ชายดูหน้าเจ้าบ่าวใกล้ๆครับ เจ้าบ่าวหล่อมากเลยแม่ ฮะ
จะเบาเหรอ
หล่อไหม หน้าเจ้าสาวนี่พอใช้ได้ แต่เจ้าบ่าวโอ้โห เฮ้ย โอ้มี Transformer ด้วย มีบับเบิ้ลบีเหรอ ชื่อบับเบิ้ลบี เฮ้ย อะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ยพี่คอปของจริงหรือเปล่าลูก ไปดูสิ พี่คอป นู่นลองจับดูซิได้ไหม
พี่คำดูข้างบน
อะไร มีอะไรอ่ะ อ๋อ เขาเรียกคนนะลูกเขาไม่ได้เรียกผีเหรอ โอ้ ดูสิพี่คอป อันนี้เขาจับลงหม้อเลยอ่ะเห็นไหม นี่คนทำบาปปะเนี่ย เขายัดลงหม้อเลยหม้อทองแดงอ่ะ
ใช่อะไรนะแม่มดหรือเปล่าแม่มดเป็นคนทำหรือเปล่า
เนี่ย อ้าวแม่มดเหรอนึกว่ายมทูต
นี่ไงแม่มดอยู่ตรงนี้
อ๋อแม่มด พ่อนึกว่ายมทูต
แม่มด
จับยัดลงกระทะทองแดงเห็นไหมคนนะเนี่ย มีแต่กระดูกเนี่ย โอ้น่ากลัวมากเลย
อุ้ยมีเด็กด้วย
โอ้ มีกระโหลกอันนี้มีไส้เด็กด้วยเนี่ย มีไส้เด็กด้วย
ไหนเข้าไปดู
พี่ก๊อฟ พี่คอปเตอร์ไม่กล้าเข้าใกล้หรอฮะ กลัวด้วยหรอมันของปลอมไม่ต้องกลัวหรอกของปลอม ใช่โดนเป็นกะโหลกมันเป็นกระดูกมันเป็นของปลอมไม่ต้องกลัว
แม่ก็ยังจะไม่กล้าเข้า
เฮ้ยมีช้างด้วย
จักรยาน
อันนี้จักรยานโอ้โห ล้อใหญ่มากเลยครับ ล้อใหญ่กับล้อเล็ก <laughs> ล้อเล็กก็เล็กมากเลยนะครับ
ที่นั่งอยู่ตรงนี้ นั่งอย่างนี้มือจับอย่างนี้เท้าปั่น ปั่นได้ยังไง
พี่เตอร์ปั่นเป็นไหมลูกพี่เตอร์ขี่รถจักรยานเป็นไหม
เนี่ยเขานั่งอย่างนี้นะพี่ครับเขานั่งตรงนี้แล้วเขาก็เท้าปั่นตรงนี้แล้วก็มือจับ
ใหญ่เลยอ่ะ
ใหญ่มาก
ฮะ
อันเนี้ย
มันใหญ่อะลูก ล้อมันใหญ่เฉยเลย อันนี้พี่คอปเตอร์ ช้างทำไมมันมีหัวคนด้วย
เฮ้ย
ฮะ เนี่ย มีทั้งตัวคนมีทั้งหัวคน
นี่เขาเอาพวกอุปกรณ์ที่เหลือใช้มาทำหรือเปล่าพ่อ เนี่ยมันมีพวกอันนี้ไม้ทาสีอันนี้คัตเตอร์
นี่เห็นไหม งวงมันก็เป็นอันนี้นะอะไรนะ
ในท่อท่อนะท่อเครื่องซักผ้า
ท่อเครื่องซักผ้า ท่อน้ำทิ้งอ่ะ
อันนี้เป็นน่าจะเป็นแขนตุ๊กตา
แขนตุ๊กตาโอ้โห ความคิดสร้างสรรค์นะเนี่ย
เฮ้ยมีหน้า
นี่ครับ เอาของเหลือใช้มาประดิษฐ์ช้างเนาะเอามาประดิษฐ์ช้าง นี่หุ่นยนต์ ก็ของเหลือใช้ที่อยู่ในบ้านเนี่ย เห็นไหม ความคิดสร้างสรรค์นะเนี่ย อะไรลูก มีคนด้วยเหรอมีตุ๊กตาด้วยเหรอ <laughs>
นางเงือก
มีนางเงือก
อุ้ย จิ้งจกเหรอเนี่ยอะไรตัวอะไร
เฮ้ยมีจิ้งจกด้วย
อะไรอ่ะ
จิ้งจกก็เอามาใส่ด้วยนะ เห็นไหม
เนี่ยพ่อแม่เห็นรูปอ่ะเนี่ย
อะไรแม่
แม่เห็นในรูปอ่ะข้างหน้าจะเป็นเครื่องบินแบบเหมือนวิ่งชนอ่ะเนี่ยเห็นไหม
อ๋อเหรอ
อยู่ข้างนอกอะหางมันจะอยู่ข้างนอกแต่ว่าหัวเหมือนเข้ามาข้างในเห็นไหม
ไหน
นี่มันเป็นเครื่องบินสีแดง
เอ้า พี่คอปเตอร์ เครื่องบินมันบินมาชนห้างอ่ะทะลุห้างเลยเห็นไหมเนาะ อ้าวก็มันบินชนนะ ทะลุห้างไปเลยเห็นไหม โอ้เพื่อนๆดูสิโอ้ ทะลุห้างไปเลย
หางมันอยู่ข้างนอกนะเนี่ย
นู่นเห็นไหมหางมันโผล่ไปข้างนอกเลยเห็นไหม ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะครับ นี่
มีคนกระโดดร่มด้วยเห็นไหม พี่ครับ แม่เห็นคนเห็นไหม คนกำลังกระโดดอ่ะกระโดดร่มอ่ะเห็นไหม เห็นไหม
ก็ออกกันเลย
ไม่พ่อดูก๊อกน้ำ
เอ้ย
ทำไมลอยได้มีน้ำไหลด้วย
เอ้า ก๊อกน้ำทำไมลอยได้เห็นไหมเพื่อน เฮ้ย เป็นไปได้ไงอ่ะ
มีน้ำด้วย
ไม่น่าล่ะเขาว่าบ้านผีสิงนะแถวเนี้ย มันสามารถลอยได้อ่ะมันผีเลย ไปกันต่อไป เจออะไร
ยานอวกาศหรือเปล่า
เฮ้ย มียานอวกาศด้วยครับมนุษย์ต่างดาวก็มาครับ โอ้ ข้างในนี้มีมนุษย์ต่างดาวด้วยครับ
มันชนอ่ะ
อะไรลูก
มันชนไง
เหรอ
อ๋อมันชน
ยานอวกาศชนเหรอลูก
ใช่
โอ้โหชน นี่ครับเขาก็บอกว่ายานอวกาศชนนะครับชนเสาทะลุเลยใช่ไหมลูก มีมนุษย์ต่างดาวอยู่หรือเปล่าลูกฮะ มีมนุษย์ต่างดาวอยู่ข้างในหรือเปล่า ไป เฮ้ย พี่ครับเฮ้ยพี่ครับตกใจ พี่ครับกลัว เฮ้ยกลัวลูกพี่ครับกลัวคนนี้เหรอ ยังไง โอ้ย ไอ้แม่อยู่ใกล้สิ
เอ้า
เอ้
ทำไมเท้าเขาหันไปทางนี้ทำไมหน้าเขาหันไปนี่คะ
ย เอ้า ขามันบิดลูก
เขาบิดตัวได้
ครับตกใจตัวนี้พี่ครับกลัว เนี่ยเขาบิดตัวได้เห็นไหมหมุนรอบ หมุนรอบตัว830องศาเลยไม่ใช่360นะ860ตอนนี้จะไปโซนอะไรครับ เอ้า พี่คอปเตอร์พูดได้ด้วยลูก
Creepy carnival exterior.
ฮะน่าเห็นไหมพี่คอปเตอร์ ไม่กล้ามองเลยเว้ย
Surprises.
พูดได้ด้วยเห็นไหม ตัวตลกพูดได้ด้วย
Scream in the dark and see.
เอ้า เรามาเจอบ่ออะไรเนี่ย
มีปากกาด้วยข้างในอ่ะ
บ่อแม่มดหรือเปล่า เนี่ย บ่อแม่มดมันมีควันด้วยเห็นไหม
นี่มันมีปลาด้วย
เหรอ โอ้มีปลาด้วยนะครับเพื่อนนี่เห็นไหม ปลาค่ะเฮ้ยไม่ใช่ปลาครับ
บัตร มาเดี๋ยวแม่พาไปดูเกาะสมบัติ
ดูซิดูกล่องสมบัติสิ
กล่องสมบัติหรือเปล่า
เฮ้ย มันเป็นอะไรลูกมันเปิดได้อ่ะ
เนี่ย
มีแต่มือก็เปิดได้นะเนี่ย พี่คอปเตอร์ตกใจเลยพี่คอปเตอร์
แล้ว ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้มันเสียงหัวใจเลยอ่ะ
เอ้า เฮ้ย
แม่เหมือนแม่ได้ยินเสียงหัวใจ
ฮะ มีเสียงหัวใจด้วยเหรอ ค่อยๆย่องค่อยๆย่องไปสิ ค่อยๆย่องไปดูสิแม่มีอะไร ระวังนะระวังนะ ไปเร็ว
ไม่มีเลเซอร์
ทำไมมีหัวใจเต้นด้วยอ่ะ อ้าวได้ยินไหมเพื่อนๆมีหัวใจเต้นด้วย
เหมือนมีคนอยากจะออกมา
อะไรอยู่ข้างใน ค่อยส่องไปก่อนนะ เฮ้ย ผีกระสือ ไป พี่กเตอร์ดูสิ เฮ้ย ไปดูสิ อ้าว อันนี้ ของปลอมหรือของจริงลูก
ของจริงหรือของปลอม
ของจริงหรือของปลอมไอ้ไว้โอ้ไม่กลัวเลยเว้ย โอ้ไม่กลัวไม่กลัว ของปลอมกลัวนะของจริงไม่กลัวนะ โอ้ไม่กลัวไม่กลัว แน่นอน
เนี่ยผมยาวๆ
โอ้ โอ้ตกใจหมดเลย
เอาไปดูอะไรแต่พี่คะ
เฮ้ย แม่ดูใครอยู่ข้างในน่ะ ฮะ
หมอเหรอ
นี่นี่
เอ้ย
มีโครงกระดูกด้วย
สงสัยรักษานอนอยู่โรงพยาบาล
โอ้นอนอยู่โรงพยาบาลจนเหลือแต่โครงกระดูกแล้วเนี่ย ไม่มีใครมาช่วยเหลือเลย ดูสิมีหมออยู่ข้างในโอ้ย รันเก็ตเอา พาลูกไปดูโรงพยาบาลสิ นี่โรงพยาบาลผีสิงนะเนี่ย อ๋อพี่คอปเตอร์ โรงพยาบาลผีสิง
นี่โปรโมชั่นครับ โปรโมชั่นคือซื้อ1,200ได้สองคนแล้วก็สอง ฟรีบันจี้ป๊อปคอร์น เนี่ยมีอันนี้กับบ้านผีของเดิม
อันนี้เด็กเข้าไม่ได้ใช่ไหมครับ
คือไม่แนะนำถ้าเป็นเด็ก
อ๋อ <laughs> เด็กไม่เข้าไม่ได้ครับ
เด็กแบบว่าอายุก็ประมาณ8 ขวบขึ้นไป
อันนี้1,200ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้สองคนแล้วก็สองเครื่องเล่นครับ
อ๋อก็ตกคนละ600นะ
ครับฟรีบันจี้ป๊อปคอร์นครับ หมดโปรโมชั่นหมดไม่มี
มีพยาบาลเฝ้าอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ โรงพยาบาล นี่ก็หมอ โอ้ ข้างใน ไม่รู้ใครถือตะเกียงอยู่ โอ้พยาบาลน่ากลัวมากไปดีกว่า <laughs> เฮ้ย มีแมงมุมด้วย
เด็ก
แมงมุมผีสิงเนี่ยตามันแดงเลย
นก
น
มันตกลงมาลูก
กผีเหรอลูก นกผี
นกมันตกลงมาจากข้างบนหรือเปล่า
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันชนกระจกอะเห็นไหมแตกเลยทะลุเนี่ยเห็นไหม
แตกเลย
ตกลงมาเนี่ยเห็นไหม
ไงอ่ะ
เฮ้ย มาเจอแมงมุมยักษ์ แมงมุมผีสิงอ่ะลูก เนี่ยเห็นไหมโอ้ตามแดงเลย น่ากลัวมากเลย <laughs> เรามาเจออะไรนอนเห็นไหมดูสิ ไอ้พี่ก็มาเจออะไร ฮะ เฮ้ย อะไรเนี่ย มันโดนสารเคมีหรือเปล่าลูก
เหมือนในหนังอะไรนะเป็นอะไรนั่นบอก
เนี่ยตรงนี้มันโดนนิวเคลียร์ลงเนี่ย มันมีแต่สารกัมมันตรังสีฮะ เห็นไหมเขาตายเลยเนี่ย
มันมีตาอยู่
เนี่ยซอมบี้ที่
อะไรลูกเฮ้ยตกใจ
เฮ้ยเสียงอะไร
<laughs> ตกใจอะไรลูก มันเสียงอะไรไหนพ่อพาพ่อไปดูสิ
น้ำอะไร
ไหน ไหนคืออะไรโน่นอ่ะเฮ้ย ตกใจอีกแล้ว <laughs> มันคืออะไรพี่คอปเตอร์
มีลมออกมาเฉย
ฮะอ๋อมีลมออกมาเฉย อ๋อจะตกใจไป 2-3 ครั้งแล้ว
โอ้ย
โอ้ย ไม่ใช่แค่เด็กนะผู้ใหญ่ก็ตกใจนะเนี่ย เอ้า อันนี้โครงกระดูกยักษ์หรือเปล่าลูก
ถ่ายรูปมา
โอ้ย โครงกระดูกยักษ์ อันนี้อะไรเนี่ยแม่มด โอ้ย อันนี้ก็ตกใจอยู่เรื่อยเลยแม่มด เฮ้ยโดนแม่มดเสกกันเนี่ย อันนี้แม่มด แม่มดกลายเป็นผีนะครับ โอ้โหดูหน้าแม่มด โอ้โหครึ่งหนึ่งเป็นคน ครึ่งหนึ่งเป็นผีนะแม่มดเฮ้ย ครับ
ทำไม ดาบเป็นฟันอ่ะ
อะไรลูกกล้าเข้าไปไหมไปจับมือ
เฮ้ยมันเป็นฟันน่ะ
ทำไมเป็นฟันอ่ะ
ไหน เป็นคนไหนเฮ้ยดาบเป็นฟัน
ดาบอ่ะ
ฟันอะไรใหญ่ๆขนาดนี้เนี่ยเฮ้ยพี่คอปเตอร์ นี่ครับเพื่อนนี่ ดาบเป็นฟันเลย
ฟันน่ะ
ฮะ เอามือนี่พี่คอปเตอร์ ดู ฟันคม อะ เออ อะไรลูกอะไร อ๋ออันนี้รถม้าไง เฮ้ย เอา เอามีใครอยู่ข้างในพี่คอปเตอร์ ฮะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมเป็นแบบนั้น เฮ้ย มีอะไรอยู่ข้างในพี่คอปเตอร์ไปช่วยดีกว่า ไปช่วยไหม ฮะ ใช่เหรอ ไปช่วยดีกว่าไป พ่อเห็นอะไรนะอยู่ข้างในเนี่ย
โอ้ย เฮ้ย
ตกใจเลย
นี่มัน เขามีเลเซอร์อยู่ตรงนี้ เลเซอร์เขาอยู่ข้างล่างเลย้เขามีเลเซอร์
โอ
ถ้าเราไปอยู่ใกล้เขาก็จะกระเด้งออกมาใส่เราเลย
ฮะ เฮ้ยแมงมุม ใจแมงมุมหน้าก็ผีเลยหน้าเหมือนผีเลย โอ้ขนาดใจแมงมุมยังเป็น หน้าผีเลยนะครับเพื่อน อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยโครงกระดูก เขาอยากออกหรือเปล่าลูกไปช่วยสิเร็ว <laughs> เร็วไปช่วยเร็ว เร็วไปช่วยเร็ว <laughs> อันนี้ทดลองวิทยาศาสตร์นะครับ เฮ้ยอันนี้มันสำนักหมอผีหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย พี่ครับอันนี้คืออะไรเนี่ย
เราไปยืนใกล้ๆดิ
ฮะ เฮ้ย อุ้ย ตกใจหมดเลย น่ะเห็นไหมยังไม่ตายหรือเปล่าเนี่ยฮะ โอ้ขนาดไม่ได้เข้าไปข้างในแค่นี้ตกใจเลย โอ้อันนี้เป็นโลงศพนะครับเพื่อนๆพี่คอปเตอร์ดู อะไรลูก แม่ให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ขนาดนี้ก็ไม่กล้าเข้าไปแล้วขนาดเนี้ย โอ้